ซื้อไม่ซื้อตอกขอกลาไม่อีกอาจารนโดเห็นแซงพนเพ,พ่นได้ยินแซงว้า้ชื่อไม่ยังไผ่อย่างเงี้ออชื้อไม่ยางไผอย่างเงอ้ยน้ดแซงพ่นเออมีแบบแผนเิ็นอีกบ่เนาะอย่าวาได้สีสานเทพืนพ้นคือเรื่อนนองป่านี่ไอ้ดิกับดองรอบนี้วเน้บินเลยข้าเาเห็ดเทีทยงได้ขึ้นเรานี่ยดอุดตย ตำตาเชื่อเนาะคบเขียวคบค้างอยู่หันเหือกสัตว์เหือสัตว์ออพี่ดนกระยองดดงไปร้องกันระบาดที่นี่ฮู้เอาคักเด้อจะไปให้กันได้ฮู้พี่โองกระยองเลยกันแล้ว อ่าดองซองดองเพิ่นเนาะเตรียมลักอ่าเสาไผ่เนาะพี่น้องเนาะกะเตรียมพี่น้องเอ้ยไว้เตาะใส่พื้นใส่ไผ่เตรียมไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดน่ะเอาสายไผ่ขึ้นมาสิบ่เป็นปัญหาแน่โวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี่เอารุ่นเบิ่งนํากันพี่น้องเนาะซองดองเพิ่นพี่น้องเอ้ยแบบบ่บากหัวได้บ่นั่นเนาะเนากะเตียมไว้เนาะพี่น้องเนาะฮอนมือฮอนยามมันจะสบายว่าซั่นซะ ฮะพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพอพี่น้อง FC กันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันอ่าหพี่น้องเอ้ยเวลาเดิมเนาะอ่าตเพิ่มเติมคือพี่น้องเอ้ยอ่าเตรียมพี่น้องเตรียมสาพื้นสาไผคือว่าแหละเนาะจังได๋พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยับย่อจอจั่นมาได้อันนี้กบใส่หัวลักเลยอ่าแบบสายผ้าแลบว่าซั่นซะ แบบนี้เนี่ยเนาะเ้มชูงไปเฉ่นจะป้อ,อ,อุลมพัด3ปีกบัวก้วยนี่เนาะอ่าลักไม่ย้อนก็นกนได้นุ่มเลยน่าสซดองนี่ดองเลยเนาะเป็นตนลอดดีว,ว่ทาทักนี่ยืนเก้อเนาะเอาสบายดี อ่าดูยืนแนมเบิ่งฮะผัวกับตะดองติโหลอ่าถูเนาะพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นเลยก่อนแต่ว่าสายพื้นสายไผยังบ่ทันมาไว้ทันซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ากะเียมไว้เป็นบางส่วนตัวเียมทันกเียมก่อนเนาะอ่าเพราะว่าอีกบ่ดนบ่นานให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายับย่อจอจั่นมาใหเอาเฮเอาทรายเข้ามาแล้วก็ทั้งสร้างเพิ่นก็เตรียมตัวลงมือแล้วเพิ่นว่าอ่าแบบพๆเลยเนาะ แต่ว่าไม่เป็นมาเท่านี้ที่เป็นตัวนี้แหละพี่น้องเลยหรือว่าให้นุ่มไปชื่อไม่วิกบบหรือว่าน่าไรแต่ดวงเจ้วพอคือว่าชื่อไม่ชื่อตอกขอกลาไม่อีกอาจัรย์ดเห็นสร้างพิ่นเพิ่นได้ยินสร้างว่าอวดให้ชื่อไม่ย่างไ่เออชื่อไม่ย่างไงอย่างนี้นะเออมีแบบแผนเพิ่นอีกบ่เนาะเดี๋ว่าได้สืสารเทพื้นคือเฮือนน้องป่านี่เออ นบอซางนคนบองให้ชื่อว่าอ,อย่างไทยวะนะตัวอันซานที่พื้นนี่โบทีบ่โบซานใช้ก็ได้ตีเนาะหรือว่าจำเป็นต้องสานบอจ้ะวะเช่นไรส่วนมากนี่บางคนนี่เอาผ้ายางผ้ายางปูเบ่งเห็นมีขี่ไม้ขี่เตาะขึ้นมาเ<ม>บ่ยงเห็นฟูขึ้นมาทึ่งไม่ใช่จ้ะตอน<ม>ที่พื้นเนี่ยผ้ายางปูแต่ว่าผู้บางคนก็บบ่ปูป้อทุกชงโดมันนิดแล้วบาทบาียวสิคืออยู่บ่บอวะจ้ะ <c oughs> บิ่สูงแท้บัดเอาใส่ไผขึ้นขึ้นเด้อเนาะเอาขึ้นยากเด้หั่นพดไปตกเลยอตรักตสั่นคือยู่่ํากันกําลังอ่าเาไผใหญ่เลยน่ะเนาะดชงดอกเฮ็ดนํากันก็เตือนกันเด้อตวิวคําสิเว้าเนาะขึ้นสูงไดวาบ่สูงพี่น้องเอ้ย có là cản vậy đi qua cái, bằng thuyền, bằng thuyền, đi, đốt phun nó, à, không có cọ xay phun xay phai rồi, phi non này, biến vấn hại à, biến thốt biến nì à, phi non này, à, nó chót, nó mất, à, nhạt đây, phát thuốc phát thốt, phát thốt, phát thốt, ôi, sịt thึก, nó, phi phải bưng xuống đồ phun cọt coi nó, cứ vào này thế nè. แต่ว่าพื้นภัยน่ได้เว้ากันกับน้องมือมูอีกแล้วบ่เจ้าก็โอ้เออฮึดเว้าแล้วถามแล้วแล้ว่าได้อยู่แล้ว่าอ่าได้อยู่เพิ่นว่าบ่ใช้เครื่องไผ่แงแล้วเพิ่นว่าเครื่องไผ่แงยันบ่ถึงเออคืออแล้วเพิ่นว่าสิกบไม้บ่หยังบ่ยันมันบ่อยากถึงว่อ่ากบไม้มันอยากหนักอยู่ไดว่ามืนปาดดินปาดหยังธรรมดาพอได้อยู่กลองเบิ่งเนาะกบไม้กกบแต่นั่นมันแหละบานประตู บานประตูตัวสาไฟนี่แล้วก็อันนี้แหละซีอนหูล็อกหูก่อนมันแหละเธอวตัวตัดบล็อกตัดอย่างนี้มันเอาผ้าตัดผ้าอย่างเอาก็ได้ยุ่ผ้าขี้เมียงันแหละซับเอาเคาะเอาเกี่ยงตัวที่เพิ่นอ่าคอเขื่อนก่อยังก็ได้โยตัวตัดบล็อกนี่ตัวบันหักลักพุ่นแหละอ่าอ่าติดบานประตูแล้วก็เจาะหูล็อกตัวนั่นแหละสําคัญเช่นใช่แต่ว่า ตัวนี้ก็สําคัญอยู่ตัวว่ามันเป็นล็อกเป็นมุมเนาะเราอยากให้มันจบมันงามเหมือนฉันใช่ไหมเป็นคือใช้ไล่เราขนว่ามีไพ่น่ะเดี๋ยวป้าตัดแล้วโอ้โหเดอะฉกดอกเพิ่นนี่มทั้งหมดดาลีเลยเนาะเออเจ้าเจ้าคิดออกด้วยแต่ดอกจะใช้ขึ้นไปได้เอาไม้ต้อยขึ้นไปจะไป สิประมาณนั่ดูไล่เช็ดเป็นเชือกซักขึ้นบ่หรืออดไเนาะยังงงอยู่พี่น้องเลยแต่ว่ามันก็มีวิธีของมันคือเราเอาเนละเอาไม่พาไม่เป็นงามชุกขึ้นเกาะใส่งามมันก็ได้อีกดอกอืมแต่ถ้าว่าสบายแท้ก็พูดแล้วพี่น้องเลยเอาใส่พื้นใส่ผ้ามากพูดแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นมีสูตรของเพิ่นอยู่เอ้าวลุนเบิ่งน้ำกันมาสั่นซะ Bực chuột thì bị tay cuộc vlog. Cung ngân khắc này lì đấy. À, Thằng nặng cả hà cả ma khang hà nó mạnh kín... ừ. mà ừ. nó năm mãi? No? Hang ngân hai năm mãi? Long là cái đấy bác bơi sao vậy. phao ngân khang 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 แต่ว่าเพิ่นไปเอามาเลยไม่อย่างไพรเพื่อนเกศใส่รถบ่ดว่าเรานี่มาเบรกมาบ่ใส่รถเด็กเพิ่อนเมื่อเมื้อวานนี้เออรถไทยอือเรารถไทยแล้วก็เอาไม้มาเลยโห้ตดขาหน่อยเนาะอ่านางขมามอยู่ฮึคลีกลัวฮอนมังกรหน่อยแล้วเออโทษเราลีนแล็บเลบพี่เราเหงื่อเนาะ Bung à, bưng song đong phân con đưa cho ta đưa. A dư bun chin nơi nè cho bung năm con, thì bố đây, đấy nơi nè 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 nó. À, thôi. À, thì nó bởi là câu hôn nhanh cháu là bạn này Bởi sụt đấy đấy, bởi thần hai nhắn rồi nè Khi mà... Khi mà cái sắp đi Đấy mà kể nè leo cái này nè đấy sao? Đấy Nhà như đang cái nè nó... Nhưng nó... ơ, ơ, cắn Ôi, leo nó cứ... สีพากันใหญ่ลักไว่ายโบกามมีเจ้าสวยไว้เรืยปเร่อยเออะใช้ผาบันนี่อย่างี่ถือมากัตอกเล่นตอกอจได้ไม่เหลือบ่แพ็แน่มีรอได้ท่านเนาะท่าน้าบาทเนาะบบาทหรออ่าถูกเอาบอตาลงมืออีกเลยเนาะ nhân đồ cái đồ biển đi ừ, Để gắn chạy xích và nó xích ở đây đi cặp đồ nó à, ừ. và, à, vào nhiều à Né, pin rơi Ừ. Thì thiền đấy, phần hồ nhỉ Phát. Ủa thua, thua, Tầm tà chắc chưa chân đấy, nhìn khỏi xíu bất đi mới ngày liêu này Thôi, sạc bàn Nó,

Ah. Nếu mà phân mày có Hả ta đồn cho xin đấy bọn ông bạn này Ờ à. đấy nè Ồ cần hùa bó, Cần phải hùa bó Bực nế ta đồn hết này nè Chắc chẳng hay đây, xem đấy hay đáy đấy Đồn hết một pin cái đồn hết hay Đưa tiền như vậy à, เปนดอกเดียวเนาะว่ะต้องช่วยกันเล่นดีแล้วอย่าลมถูไปถูมานะเจอไพ่กับจิบได้นี่เป็นไดดอกเนาะว่าตาเนาะยาไช้ฮะปุ๊ดได้ปุ๊ดเวอน้องมูถึงไรมีแต่ว่ามัดให้มันเค้งเค้งยึบเยอะแบบเอาขึ้นดึงดึงส่วนนี้ดึงส่วนนั้นมัดก็ได้แต่ย้อยไปดึงเฉียดจังเสียบเฉียบปักไพ่กับได้ที่นั่นนะมันุษย์อยู่ในหันเราอีกแล้วมัดใจกุกดูแล้วนี่ก็ได้ ชนหนึ่งบาอย่าดขึ้นอาทุดอ้าทุคักรีดอเนาะใช่น่ะงามมันอะไบิ่งไงเด้อยี่ห้อท่มได้เออยิมโอเคเคเห็นแล้วอาเอาคักได้แล้วบันี้คือแล้วคือล to no. ้เหียบ้อยเนอะ phát lý bạn này หุย phải khứ ไอ้นุ่มเว้ยตรงกลางแต่นี่ à? nhá, อยากสูงอยู่ตรงกลางสูงบ่ว่าซะบ่บ่เป็นหยัง <laughs> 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 อันนี้ของอเตาผูกได้เนาะเนะเรียบร่อยเหมืนอนหมอ้นุเสร็จสิ้นไปอมาเขา,าขึ้นแล้วเขาจังดึงนะพสั้นซะม,มาดึงมามัดเสรทวนเคลื่อนพี่ก็ได้นเนาะเงียบร่อยแล้วอนี้พี่น้องเลยแต่ว่าไมมนะเป็นไมมชวนนะโมตาจะว่าทังไอช้างหอยซื่อนะห็ดตัวใดมันนะ

ฌานก่อนบัต่เทพื้นในพื้นที่นั้นคว่ายว่าบเทก่บานใช่ก็ได้ที่ยว่าเนาะหันมาพิ่นนี่บอหันมาอันนี้ก็คุยว่าไม่ตัวสั 1941, ่นได้อย er ู่คอยว่าเนออท่ามืนคาเป็นีอันนั่นดเอออนคัดนั่นบอแต่ละห้องมันว่าั่นซะเออให้หาเกียมไว้ว่าั่นซะ มือเห็นยังสบายเนาะยังไงคือว่าอ่อนแล้วเนาะมาเมือนี้ให้เกียนตัวนั้นกับขนบกออกไปยันซะถือว่าสายพันธุ์ดึงมาใช่เสากลางนี้เหมือนบอกถือว่าอ่อนแล้วซะถือว่าโอเคเนาะสำเร็จชิิ้นไปย้ายไปสามลัก Bị à, thế cả ít lắc nưng các bác ạ đây lại mình bộ nắc nào phố bên này đọc xài phái xin đến nơi nưng à, thật lại và tôi thì sai cái khi vào nói nụm nó và chuồng cốp mày thì mình nhấn đồn được đồ, nhưng để cốp nó à, rồi và phần tắt bóc bỏ lưỡi nhắn thì người tắt ít bóc à, khỏi và tắt nó cắp เอาผ้าคอเอาเนี่คือว่าผ้าคอเอาได้ขาดใบกว่าวแต่มันทำโบ,บเพียงเนาะอเ,เอา่ายันยางเดียวแล้วาจ้ะพี่นออ้อ,องเลยก็คับสรางนี่กันอืผ้าคอเนาะผ้าคอเอาคือว่าคักอยู่เนาะพี่น้องเลยแต่ว่าคือว่าแล้วมีพื้นมีไผ่ไว้เนี่ยมันก็ดียามอยากตัดก็จังตัดรถไว้สั่นจ้ะตัวันนี้โบคักบนเนี่มันยองรถนะ,ะบางทีเขาโค้งเขาบอลแครบรถใหม่ว่าไปได้ได้เนาะอยากจ้ำจวดก็มีได้ à, thua. đấy thì cứ à, uh, ma mười mười nhưng mà thân kinh khẩu kinh nam cho một trang này ờ cứ một hai chín bỏ à, cả hàng lót luôn nó anh cho nhìn đấy nhìn trăm treo nó trăm à, treo và thân xa Thì rồi, thì rồi, เนาะรอมีแต่ว่ารอพี่น้องในบานนี่รอสายไพ่มาแล้วก็ต่อแล้วก็ดึงขึ้นลดนะแต่ว่าสายไพยน่นี่เอาเป็นลวดเดียวเลยบ่บ่ตะคุ้งคู่งเดียวยังถึงบ่เจ้าวะต้องสองไเนาะแมแต่ว่าให้ใหช่างเพิ่นเอามาเพิ่มอืมเท่าไหร่เมื่อนจกักจักเม็ดก่อนวะจักหยกก่ะหกสิบปลายหรือเจ็ดสิบหกสิบหรือเจ็ดสิบเนาะว่าลืมหรือได้พี่น้องเลย พากันโยกอยู่กับบ่อตามือนกันบ่อพอก่อนนะก้อนหนึ่งมิเตอร์เจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรบัดนี้เขาแบบเอาบัดบพราะเรนิ่งตามดินที่มาบัดเอาหมวกเป็นจังหญ้าขึ้นจัหว้าลงเนาะใช่คือเฉพานะเลยนะที่จริงแล้วคันว่าเอาไปตามดินเลยกระถึงเนาะแม่จะเอาตามดินี่เลยกับเปืองนูด้วยนะนี่เพย่งเคยว่ารถนี่มาลีปุ๊ดใหนเพิ่นก็ได้ อ่าไม่ต่อยเพิ่นก็ได้นั้นบ่มีรถใหญ่อย่างขาวบ้านบ่มึรือดอกเห็นเหมันได้อยู่แก่เหแก่ชายเท่านั้นแหละไม่ช่บนนั้นดอกแต่ว่าเป็นยังไงคือว่าพ่านจิ๊บบล็อกออกสิเอารถใหญ่เลยบ่เป็นเฮเป็นชายนะรถใหญ่ตัวใหญ่เเพือนองป่ากันเออรถตันหนาบ้านแล้วนะโอตใหญ่ดีนะขันโม่ออกยันมีสุ่ยคือเจ้าเขาอยู่ เราจะออกแบบจังว่าโอ้มันแรงนะมันลดมันลุดนักวิ่งทันใช่ที่นี่คือว่าบิ่งชงกิโลมัอกแต่วัดคนเหยียบในดินนี่ชุดบ <BETH, S 2> <min realised> ุกบุกรุ่งอะไรทำนี้กันหนึ่งน้ำหนักรถสองน้ำหนักแฮ่น้ำหนักทรายบวบบวบลงอะไรเนี่ยอะลงลงมันมันมันบ่ได้เห็นเบาๆอีกทีได้ขนั่นน่ะขึ้นบนหัวเหยียบบนทางอะไรยังแตกแม่นเม่นนักนักหลดเนี่ยั่นแล้วเสร็จเนาะมิตะว่าเป็น นี่เนาะเป็นเหเป็นใา้นั่นชิขอมาก่อนเพราะว่าได้กันอ่แล้วพอยาหตะนุ่มเราอย่างไรควยน้ำออกซะพอหอยติ่งมพอมันเออม่เนีเอฟซีเพิ่อนก็บอกลายยตัวนี้นะับวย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 ละไปพอวิทหน้าบ้านนั่นงไล้หงไอกรยาบันมันไปอ่งบนลักขัวเนาะขุดไปฮะแต่ว่านี่ก็ เห็นเป็นเบื้องบนเดียนไงนะสะดินนั่นขึ้นมาขุ่มอยู่เนาะนั่อยู่ต้องไล่ไปต้มติมเล้อ่าแต่ว่าก็คือว่าเนี่ยลอยทั้งล่อยอยู่แล้วแต่ว่ารถคันคันใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยแต่ว่าห้อยรถไอเตียงเราเหมือนยังรวมอยู่เลยนะอ่าม้วนแต่ก็คือว่าเนี่ยพังเบิ้งพี่น้องเลยแต่ว่าหลักๆเลยนี่มีแต่ชองย่างนะสี่ข้อมังกรแต่ว่าอาจจะเป็นมือเดียวชีลรมือเดียวเหมือนบมอบอ่ะจ้ โบอว่างเลยโอ oh. ้น,น,น้อเอเอาจิไปวัดเนี่ยโอ้มีแต่จักอ่านาเต้ิให้เพื่อนนี่เอาเฮ่เอาเห่เอาไซายได้จำเป็นไปได้ไงนะ<อ>แล้วเพื่อนยังไม่ให้คำตอบมาได้ว่าเพื่อนจียังไงเพราะว่าช่วงนี้นะแห่่นะมันดูดยากแน่น้ำลายดิน้ำฟองขึ้นอ่าสต๊อกไว้กับโอ้ยคนเี่ดเทือดดุนดน,นั่นแหละราคาแห่น่นะสูง ตวงเออแหงแห้หงก็งท้ายหลายาดินบล็อกแต่น้ำบ้านพีนพี่น้องเนาะก้อนหนึ่งหาพันแล้วหาพันหาพันแล้วหลังจากก้อนอหาร้อยหุกร้อยแต่ก,ก่อนหาไม่ไหมมันมาในบ้านี่เลยเนาะเพราะว่าภาษีของน้ำเพื่อน้ดีแล้วแหละน่ะวด<า>จ่าจะไปเขาหาพันเลยคิดเห็นพอมบาทเลยเนาะ แต่ว่าเฮือนหลังใหญ่ๆคืออันนี้นี่พันก้อนนี่ไล่รถพี่น้องเลยรุ่นลูกรุ่นเด่นคือแบบพันก้อนก้อนหนึ่งหาพันบาทเนี่ยไล่เบิังจอมสิทุกทุไรจ้าว่าไรล้านเตอะพี่น้องเลยนี่ก็เป็นสามสี่หุ้นจักคันบวกวัวเนาะแต่ว่านี่ช่วงจอยู่ในช่วงประมาณก้อนสามพันหรือสี่พันประมาณนั้นแหละตัวนี้พี่น้องเลยอ้าว น่ลีโลจวดจัดผานยาวทั้งนั้นก็ยังได้นะสิพักกันปลูกพักเได้กคนค้ำไงเราไหวแล้วบาดนี้เนาะไหเมือแล้วบัดที่นี่นนทำไรเยปลอดู่นี่าตามน,นี่กะทเดูเ <c oughs> ัาตาไนี่ก พี่น้องเลยฮ่าดูหักแน่บ,บาดที่นี่ระวังพาซีเล่ล่มเด้อฮ่านาะคอ,อยอุ้มมา,า,ไ,ดมาได้บี่ในบริเวณพอเพื่อนเราเจือเด้แต่ว่ามินนี่นะคือว่าอยู่มพายก็ได้ขอว่ะหลายคนหลายคนอุม้มเลยหัวไปนังนี่ไยุงกินไปจักเหมือนกันเะย็นเย็น,ยน

เอ้โหบอกคือมินนี่จักดีมาดินักหัวนะโมนี่หัวโปนี่คนแพงทิ้งคนแพงกระโตกูอ้โหคนพนัเบอร์ปลาลุงคนพนนเนี่ยเหตุอะไรมีนวดอีกเอ้ยขอยว่าผู้คนพนันเนาะน้ำตัวผากน้ำดำขลื่นอยู่คนนั่งขี้บุกนี่พอคือว่าประเด้นรบอะไรเนาะแต่่วาคนนี่นวดคนโมมีนี่แต่ว่าอันที่เป็นคือแหกมาจักอืมโอ้ ขึ้นได้อย่างคือแขกมีกระปีนมีหนวดหนวดเลยปูข้าวหมักเลยได้เป็นนักมวยกับค่ายืนยืนเออโอ้ช่างเป็นได้กี่ขั้นยืนเนาะยืนยืนนี่ยืนเ้ยโอ้ยเออนี่ตีเล็กน้อยยกใหม่ตั้งยาวเลยนี่ก้อยน้องนี่ในลูกกอยกับเพียงกันเลยกลัวปีกล้วยในนี่แหละบรเวียดนี่คือกันบ่ออ น้องมังกรก่อนก็เงาคือเดียวเงาคือกันเดียวเดี๋ยวมันก็พูดแหละใช่ไปทถ้าคนนี่นะคือกันที่เรากับลูกเจ้านี่โอ้ยบอกขึ้แล้วมันมีกอกน้ำต้องตีก้นได้ลูกมาจากไหนเออเป็นทีไหนเออทีเดอร์กยนหักนะเนาะอืมม่รู้ว่าพอหรือไม่พอหรือไม่พอหรือไม่บอ บ่แม่นอีบ่ผู้นี้ยังบ่อ๋อนี่เนาะยังยังบ่เก่งปานใดมินนี่นี่เก่งแล้วน่ะเพิ่นลึงแล้วก็เอเอแล้วน่ะกินบ่จินี่จิมีนี่เอออีก็มีเออแซ่บอีกเออเอออะนเนาะเอาๆๆให้แอพ่อเ่ากับลูกเยเพิ่นยอกกันก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงลูกแล้วเนาะครบขวครบค้างอยู่หั่นโอ้เือสัตว์ือสัตว์อ้ยก็มีลูกน้อยกันเนาะ ลูบลอกมือน่ะระยะลูกเราวลูบระยะเกลือยน้อยเบิ้งจข่อยให้ลูกข่อยก็จกพอให้ถจัดหน่อยเบิ้งเบิ้งเอาเอาเอาเนาะสบายสบายพี่น้องเลยอือลูกกเต่าน้องพี่น้องเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ว่าพิพาประการในว่าบมลนั่นหงุดหรือยังไงกล่าวขอโทษขออภัยน้าพี่น้องเนาะเอาลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี